ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างสถานการณ์การเมืองเรื่องเรือดำน้ำร้อนขึ้นทุกขณะนะครับพรุ่งนี้จะมีการเอาเรื่องของเรือดำน้ำนั้นเข้าสู่ที่ประชุมของกรรมาธิการงบประมาณและต้องจับตาดูว่าความเคลื่อนไหวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเช่นเดียวกับการไล่ล่าการดำเนินคดีกับนักศึกษาประชาชนนั้นเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะครับหลังจากมีการจับไม้ไปนั้นก็มีการจับอานนท์นำพาไปอีกนะครับจับกันวุ่นวายอุตลุดไปหมดในสุดพลเอกประยุทธ์วันนี้เอาอีกแล้วนะครับพูดกลางสื่อหน้าตาเฉยว่าไม่เคยดำเนินคดีกับใครไม่เคยคุกคามใครรวมทั้งด่านักศึกษากลับไปอีกแล้วว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ไม่เคยรังแกนักเรียนนักศึกษานะครับมีแต่นักเรียนนักศึกษาเที่ยวไปกดดันไม่ให้คนอื่นมาฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นปากพลเอกประยุทธ์พูดว่าไม่คุกคามใครแต่การกระทำตรงกันข้ามนอกจากนั้นการแถลงข่าวยังคงเดินหน้าสู่การใส่ความนักเรียนนักศึกษาลับหลังอยู่ดีนะครับเรื่องของเรือดำน้ำถือว่าเป็นเรื่องร้อนจริงๆแล้วหลายคนเริ่มประเมินแล้วว่าเรื่องนี้อาจจะนำไปสู่ชนวนของการล้มรัฐบาลก่อนวันเวลาอันควรที่หลายคนประเมินก็ได้นะครับเมื่อวานนี้ การแถลงของกองทัพเรือเรียบร้อยไปแล้วนะครับเป็นการแถลงที่ค่อนข้างดุเดือดส่วนใหญ่เป็นการแถลงซึ่งฟังไปฟังมาเหมือนกับเป็นการใช้กองทัพเรือด่าพรรคเพื่อไทยนะครับด่าไม่รู้ว่าด่าพาดพิงไปถึงอดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือเปล่าเพราะว่าประเด็นหลักๆที่กองทัพเรือแถลงนั้นไม่ใช่เป็นประเด็นที่สังคมคาใจต้องสรุปแบบนี้ว่าสิ่งที่สังคมตั้งคำถามคือทำไมเศรษฐกิจไทยพังพินาศประเทศยากจนประชาชนจนกรอบรัฐบาลต้องกู้เงินเพื่อมากระตุ้นการลงทุนนะครับหลายแสนล้านแต่กองทัพเรือกับดันทุลังจะขอซื้อเรือดำน้ำสองลำเกือบจะ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีการให้ข้อมูลเท็จกับประชาชนว่าเรือดำน้ำเมื่อซื้อลำที่หนึ่งต้องซื้อลำที่สองและลำที่สามพ่วงไปด้วยรวมทั้งมีการให้ข้อมูลเท็จทำนองว่าถ้าไม่ซื้อจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับจีนอีกหรือแม้กระทั่งการทำสัญญาต่างๆนะครับตอนนี้สถานการณ์ถือว่ารุนแรงมากขึ้นทุกขณะเพราะว่าเริ่มมีการขยับของพรรคการเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในกรณีของพรรคเพื่อไทยนั้นแน่นอนว่าบทบาทพรรคเพื่อไทยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการตรวจสอบการซื้อเรือดำน้ำของกองทัพของรัฐบาลชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความไม่พอใจของประชาชนที่ลุกลามขึ้นทุกขณะนั้นมันทำให้จำนวนของคนที่หนุนการซื้อเรือดำน้ำน่าจะถดถอยน้อยลงเรื่อยๆนะครับณเวลานี้คนที่ออกมาเปิดตัวว่า หนุนการซื้อเรือดำน้ำนะครับมีหนึ่งคนคือพลเอกประยุทธ์ชาบอกว่าการซื้อเรือดำน้ำมีความจำเป็นนะครับคนที่สองที่หนุนนั้นคือคุณหมอวรงค์นะครับอดีตสสประชาธิปัตย์หลังจากนั้นสอบตกนะครับหลังจากนั้นไปอยู่พรรคคุณสุเทพตอนนี้ไปอยู่กลุ่มอะไรไม่รู้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหมอวรงค์นะครับเป็นคนที่ให้ความร่วมมือกับพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าการซื้อเรือดำน้ำจำเป็นนอกจากนั้นคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมผู้บริหารใหญ่เครือเนชั่นบอกว่าซื้อเรือดำน้ำดีแล้วนะครับเอาเงินซื้อเรือดำน้ำดีกว่าไปทำจำนำข้าวหลายคนฟังก็เอ๊ะงงว่าตรรกะมันเกี่ยวกันอย่างไรคนละเรื่องคนละประเด็นกันนะครับ ฝั่งที่สนับสนุนเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาส่วนใหญ่ออกงานไม่ค่อยได้นะครับส่วนฝั่งที่ออกมาเสริมออกมาคัดค้านการซื้อเรือดำน้ำเต็มที่นะครับนอกจากเพื่อไทยก้าวไกลแล้วนั้นวันก่อนคุณองค์อาจคล้ำไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาแถลงคัดค้านการซื้อเรือดำน้ำนะครับให้เหตุผลว่าการซื้อเรือดำน้ำในเวลาที่เศรษฐกิจไทยพังพินาศประชาชนยากจนประเทศจนกรอบนั้นไม่มีความจำเป็นรัฐบาลควรจะชะลอออกไปนะครับหลังจากนั้นวันนี้นะครับมีการเปิดเผยโดยกรรมาธิการงบประมาณของประชาธิปัตย์นะครับสองคนว่าประชาธิปัตย์ได้ตกลงจะมีมติไม่สนับสนุนการซื้อเรือดำน้ำแล้วนะครับตอนกลางมีการแถลงของกรรมาธิการประชาธิปัตย์คนหนึ่งนะครับส่วนตอนเย็นนะครับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีนะครับเป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ด้วย และเป็นโฆษกกรรมาธิการวิสามัญร่างงบประมาณปีสองห้าหกสี่ด้วยคุณ คุณอัครเดชแถลงชัดเจนแล้วนะครับว่าที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้กรรมาธิการงบในสัดส่วนประชาธิปัตย์ทั้งเจ็ดคน ไปหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันขอให้รัฐบาลสั่งการไปยังกองทัพเรือให้กองทัพเรือทบทวนยุติการซื้อเรือดำน้ำเอาเรื่องเรือดำน้ำออกไปจากวาระของการพิจารณางบประมาณทันทีนะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์มีมติชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่สนับสนุนให้มีการซื้อเรือดำน้ำและกรรมาธิการฝั่งประชาธิปัตย์นั้นจะไปเจรจาให้รัฐบาลนั้นกดดันไปยังกองทัพเรือซึ่งก็แปลว่าจะต้องไปทะเลาะกับภูมิใจไทยนะครับพลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์ในการเรียกร้องเจรจาให้กองทัพเรือถอนเรื่องเรือดำน้ำออกไปจากการพิจารณางบประมาณนะครับมีรายงานนะครับว่าประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์ได้ประสานไปยังคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วนะครับว่าให้แจ้งคณะรัฐมนตรีด้วยว่าพรรคประชาธิปัตย์มีมติแบบนี้คิดแบบนี้ว่าควรจะถอนการซื้อเรือดำน้ำไปนะครับพรรคเพื่อไทยวันนี้ครูมานิตและ คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรออกมาแถลงประเด็นเรื่องเรือดำน้ำนะครับตอบโต้สิ่งที่กองทัพเรือเมื่อวานนี้แถลงนะครับซึ่งฟังไปฟังมาเหมือนกองทัพเรือเน้นด่าเพื่อไทยมากกว่าเน้นอธิบายความจำเป็นในการซื้อเรือดำน้ำคุณยุทธพงศ์ยืนยันว่าการซื้อเรือดำน้ำไม่มีความจำเป็นประกาศว่าคนไหนที่เข้าไปสู่กรรมาธิการงบประมาณแล้วซื้อเรือดำน้ำนั้นจะยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญขณะที่ครูมานิตบอกว่าการซื้อเรือดำน้ำฟังสิ่งที่กองทัพเรือแถลงแล้วนั้นเหมือนเด็กเล่นขายของอยากได้ของเล่นพอพ่อแม่ไม่ซื้อให้ก็กรีดร้องดีดดิ้นกับพื้นงอแงโยเยพูดไม่รู้เรื่องรู้ความฟังคุณยุทธพงศ์และครูมานิตครับ
พรุ่งนี้เนี่ย นะครับ เรื่องนี้ ผมจะเสนอให้กรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ที่จะพิจารณาในการผ่านเรือดำน้ำใหม่อีกสองลำเนี่ยนะครับ จะเอากฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตราเจ็ดสิบห้ามานะครับว่ามันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเลย นะครับคือถ้าผ่านเนี่ยกรรมาธิการคนไหนยกมือสนับสนุนให้ผ่านเรือดำน้ำเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ แล้วเรื่องนี้ผมเชื่อว่า จะนำไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยสู้ไม่ถอยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องไม่เอาเรือดำน้ำครับ ไม่มีเหตุผลใดๆนะครับ จะเอาชีวิตคนความยากจน ความอดอยากของประชาชนเนี่ย อยู่เหนือเรือดำน้ำจะสำคัญกว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ ผมถามหนังสือ Full Power ที่เติม S อะผมถามแต่แรกอะ แล้วเมื่อวานเนี้ยทำไมกองทัพเรือไม่เอามาโชว์ล่ะ มันจะได้สิ้นประเด็นไงถูกไหมครับ เพราะว่ามีข้อคอรหานะครับถึงความโปร่งใสของโครงการนี้ไง โครงการเนี้ยชะลอได้ ไม่มีความเสียหายเลยเลยไม่ถูกปรับด้วยเมื่อวานกองทัพเรือก็ยอมรับว่าไม่ถูกปรับ นะครับ
เมื่อวานก็ พยายามที่จะลาก กรรมาธิการอนุกรรมาธิการเนี่ยเข้าไปสู่ ผลทางการเมือง แต่ที่เห็นได้ชัดนั่นก็แปลว่าถ้าใครยกมือคัดค้าน ก็จะทำให้บ้านเมืองมันปลองดองเออไม่ปลองดอง และเกิดความเกลียดชัง ถ้าฝ่ายไหนที่ยกมือให้ ดูเสมือนว่าไม่ใช่เรื่องการเมือง เป็นความน่าเศร้าใจ ที่ฟังจากพลเรือโทประชาชาติ ที่จะพยายามลากพวกผมจากห้องกรรมาธิการเนี่ย ให้ไปเข้าสู่ถนนการเมืองให้ได้ รัฐมนตรียุทธพงศ์ก็บอกว่า เที่ยวนี้ถ้าเลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่ได้ขอสักลำได้ไหม ก็ไม่ได้อย่างเดียว เหมือนกับเด็กน้อย ร้องห่มร้องไห้ที่จะกินขนมอ่ะ ถ้าพ่อแม่ไม่ยอมแล้วก็ดูเสมือนจากการให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ย จะกระทืบเท้าอย่างเดียว แล้วก็ผ่านไปไกลไปหาเรื่อง ทางพรรคเพื่อไทยเพราะเห็นว่าท่านยุทธพงศ์ท่านรัฐมนตรียุทธพงศ์ก็ดีผมก็ดีเป็นผู้แทนพรรคเพื่อไทยแล้วเราสู้เรื่องนี้กันมาก็จะดูใจ ของเพื่อนผู้แทนที่ไปนั่งในกรรมาธิการชุดใหญ่ ชั้นหกในวันพรุ่งนี้เรียนไปยัง บิ๊กตู่ที่เคารพหรือว่า ขุนสอพลอของท่านทั้งหลาย นะครับเพราะว่าคุยกับ ทางทหารเรือวันนี้คงจะยากแล้วก็บางครับเพราะ ฟังดูจากการให้สัมภาษณ์เมื่อวานแล้วท่าทีแล้วเหมือนกับเด็กร้องไห้กระทืบเท้า จะเอาเรือ ดำน้ำอย่างเดียวไม่สนใจหรอกครับว่าปัญหาของประเทศบริบทของประเทศเป็นยังไง ถ้ากินได้ชาวบ้านกินได้ นอนหลับกินอิ่ม อยู่อย่างมีความสุขอย่าว่าแต่สองลำเลยครับเอาให้มันเต็มน้ำน้ำครับ เอาเลยเต็มน้ำน้ำแม้กระทั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็มาจอดเล่นๆได้ฮะเพื่อให้เด็กนักเรียนได้มาดูพรุ่งนี้ถ้าผ่าน ในชั้นหก วาระสองก็ เรื่องนี้ติดตามกันอยู่ครับก็ไม่ยอม แล้วผมยืนยันว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่การหาข้อมูลนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยไม่ลงมติใช้ม หนึ่งห้าสองที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปลายปลายเดือนนี้แหละครับ
สถานการณ์เดินหน้าสู่รอยร้าวทุกขณะนะครับการขยับของพรรคเพื่อไทยเรื่องเรือดำน้ำนั้นชัดเจนอยู่แล้วบทบาทของก้าวไกลในการคัดค้านเรือดำน้ำชัดเจนอยู่แล้วแต่บทบาทของประชาธิปัตย์น่าจับตามองนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลนะครับก่อนหน้านี้กรรมาธิการที่โหวตในอนุกรรมาธิการให้ผ่านเรื่องเรือดำน้ำนั้นมีสสประชาธิปัตย์หนึ่งคนคือคุณสิริวัลปราศจากศัตรูแต่อย่างที่ผมย้ำไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าคุณสิริวัลเป็นประชาธิปัตย์ที่หลายคนจับตามองว่ามักจะไปปรากฏตัวที่ทำเนียบรัฐบาลบ่อยๆเพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณของรอยร้าวของรัฐบาลหรือไม่ในเวลาที่วันนี้ข่าวการเมืองนั้นมีแต่เรื่องอื้อฉาวของรัฐบาลหรือแม้กระทั่งเรื่องอื้อฉาวของกองหนุนรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับในโซเชียลมีเดียมีเรื่องของการที่สังคมนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณม้าออนนภาจนกระทั่งถูกถอดจากรายการไปคุณเหมียวปวันรัตน์นะครับตอนนี้มีการออกมาเปิดเผยคลิปซึ่งคุณเหมียวเคยสนับสนุนให้มีการ ฆ่านะครับลุงอาแกวซึ่งเป็นคนขายผลไม้แล้วตอนนั้นมีมือปืนป๊อปคอร์นชุมนุมที่หลักสี่นะครับคุณประวันรัตน์ออกมาเชียร์ว่ายิงยิงให้ตายสมน้ำหน้าไปก็ดีสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับสัญลักษณ์ของการวิพากษ์วิจารณ์คุณเหมียวประวันรัตน์หรือคุณอรนภากฤษฎีนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเบื่อหน่ายของรัฐบาลที่คนปัจจุบันมีอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มลามไปถึงการตรวจสอบว่าเซเลบหรือนักแสดงหรือคนเคยมีชื่อเสียงในอดีตคนไหนนั้นมีส่วนในการพูดในการสร้างวาทกรรมเพื่อเปิดให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนี่คือการต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทางวัฒนธรรมตรวจสอบอดีตกปปสตรวจสอบคนซึ่งเคยเชียร์เคยสนับสนุนให้มีการไล่ล่าคนเสื้อแดงปราบปรามประชาชนจาก ห้าสาม สนับสนุนการยึดอำนาจปี ห้าเจ็ด นะครับหรือแม้กระทั่งวันนี้อีกข่าวหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นข่าวที่สร้างภาพลบให้กับรัฐบาลแต่แน่นอนว่าบางคนอาจจะเป็นภาพบวกนะครับก็คือเรื่องของการที่ Facebook ขู่ว่าจะมีการฟ้องร้องประเทศไทยหลังจากที่ประเทศไทยนั้นได้มีการกดดันให้ Facebook ปิดการเข้าถึงกลุ่มใน Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์แถลงว่าเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่า Royalist Marketplace นะครับและพลเอกประยุทธ์บอกว่าเหตุผลที่ต้องมีการสกัดไม่มีการเข้าถึงนั้นเพราะว่ากลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มของนักวิชาการสองคนนั่นก็คือปวินชัชวาลพงษ์พันธ์และสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับขณะที่ฝั่ง Facebook ในอเมริกามีการเปิดเผยข้อมูลใน Business Insider และให้สัมภาษณ์กับสื่อ เอ็น เอ็น ว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำนั้นมากเกินไปและเมื่อสิทธิเสรีภาพ Facebook ประเทศไทยมีการออกแถลงการว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำนั้นอาจจะกระทบกับการลงทุนของ Facebook ในประเทศไทยในอนาคตเพราะฉะนั้นทิศทางข่าวเป็นทิศทางข่าวที่เป็นขาลงของรัฐบาลซึ่งคู่ขนานกับกระแสมวลชนและกระแสความเบื่อหน่ายของประชาชนต่อรัฐบาลที่ลุกลามจากเรื่องเรือดำน้ำนะครับคุกสู่เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องการจับกุมประชาชนต่างๆนะครับการขยับของประชาธิปัตย์เมื่อมีการพูดเรื่องจากคว่ำเรือดำน้ำน่าสนใจนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้บอกว่า คว่ำเฉยๆแต่บอกว่ากรรมาธิการงบของประชาธิปัตย์ทั้งเจ็ดคนจะไปหารือกับกรรมาธิการงบในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลด้วยว่าประชาธิปัตย์ต้องการให้กองทัพเรือและรัฐบาลนั้นถอนเรื่องการซื้อเรือดำน้ำออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องจับตาดูว่ากรรมาธิการประชาธิปัตย์จะสามารถเจรจาหว่านล้อมให้รัฐบาลซึ่งมีพลเอกประยุทธ์และพรรคพลังประชารัฐอยู่ด้วยนั้นถอนวาระซื้อเรือดำน้ำได้หรือไม่ซึ่งดูความเป็นไปได้น่าจะยากนะครับพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่ชอบซื้อรถถังชอบซื้อจรวดนะครับชอบซื้อรถยานเกาะในเวลาที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหกปีนั้นประเทศไทยใช้งบประมาณกองทัพมากมายมหาศาลพลังประชารัฐสุพลฟองงามยืนยันไปแล้วว่า การซื้อเรือดำน้ำจำเป็นเพราะฉะนั้นบทบาทประชาธิปัตย์หลังจากนี้ไปจะเดินหน้าอย่างไงต่อนะครับถ้าเกิดไปเสนอไม่ให้ซื้อเรือดำน้ำแล้วรัฐบาลเดินหน้าซื้อต่อประชาธิปัตย์จะทำยังไงจะกล้าโหวตคว่ำเรื่องเรือดำน้ำหรือไม่และถ้าประชาธิปัตย์กล้าโหวตคว่ำนั่นคืออาการของรอยร้าวในรัฐบาลครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่านะครับอย่าลืมว่าภาพรวมทางการเมืองผมย้ำให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลที่เป็นขาลงอย่างเต็มตัวไปนานแล้วนะครับนักศึกษาประชาชนมวลชนนักเรียนต่อต้านทุกหัวละแหงวิถีใหม่ของประชาชน New Normal ของประเทศในเวลานี้คือการชูสามนิ้วคือการผูกโบขาวคือการต่อต้านเผด็จการตั้งแต่มหาวิทยาลัยถนนราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปจนถึงโรงเรียนหรือแม้กระทั่งในเตียงนอนนะครับโพสต์โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เอ่อเรียกร้องให้เหมียวปวันรัตน์อรนภากฤษฎียุติการทำหน้าที่พิธีกรเนื่องจากด่านักเรียนนักศึกษาประชาชนเพราะฉะนั้นสมรภูมิใหม่แบบนี้เป็นสมรภูมิที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ความชอบธรรมสูญเสียอย่างสิ้นเชิงแล้วสถานการณ์ทั้งหมดเป็นสถานการณ์ที่พรรคร่วมไม่ยอมลงเอยไม่ยอมปิดฉากไม่ยอมจมเหวไปกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนนะครับคุณอนุทินภูมิใจไทยเป็นคนเปิดเกมก่อนว่าสนับสนุนให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และหลังจากจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วนั้นก็ให้มีการยุบสภาทันทีหลายคนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจแต่ว่าข้อเสนออนุทินภูมิใจไทยนั้น เป็นเรื่องที่พลังประชารัฐไม่เอานะครับพลังประชารัฐบอกว่าไม่เอาสสรพลังประชารัฐบอกว่าไม่ให้มีการยุบสภาเพราะฉะนั้นอนุทินภูมิใจไทยยื่นข้อเสนอซึ่งพลังประชารัฐและรัฐบาลปฏิเสธไม่ได้ถ้าปฏิเสธก็กลายเป็นคนขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญประชาธิปัตย์ยื่นข้อเสนอเรื่องเรือดำน้ำซึ่งหากรัฐบาลปฏิเสธภาพของรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลเผด็จการทหารปกป้องผลประโยชน์ของกองทัพมากกว่าผลประโยชน์ประชาชนก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นการออกมาคัดค้านการซื้อเรือดำน้ำของประชาธิปัตย์นั้นแยกไม่ออกจากบทบาทภูมิใจไทยในการเสนอให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับเป็นบทบาทสองบทบาทของพรรคร่วมใหญ่ที่คู่ขนานกันสองเรื่องเหมือนไม่เกี่ยวกันแต่ทิศทางของสองเรื่องนั้นทำให้พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ร้ายทำให้พรรคพลังเป็นผู้ร้ายและในที่สุดนั้นคือการเริ่มวางระยะห่างของประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพลังประชารัฐมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเส้นทางการเมืองสู่ อวสานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทางกว้างขึ้นทุกวันนะครับการวางระยะห่างโดยประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเรือดำน้ำเป็นชนวนหนึ่งจะไม่จบง่ายๆหลังจากนั้นระเบิดเรื่องรัฐธรรมนูญจะมาเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องของนักศึกษาครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ความพยายามของพลเอกประยุทธ์ในการควบคุมสถานการณ์ยังคงเดินหน้าต่อนะครับแต่ว่าปัญหาของพลเอกประยุทธ์คือโดยเนื้อแท้พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้นำประเทศที่ฟังเสียงประชาชนหกปีของพลเอกประยุทธ์เป็นหกปีที่ประชาชนโดนดำเนินคดีนับไม่ถ้วนคนที่โดนดำเนินคดีมีตั้งแต่คนแก่มีตั้งแต่ผู้หญิงนะครับมีตั้งแต่การส่งตำรวจไปไล่ล่านักเรียนนักศึกษาประชาชนเพราะฉะนั้นโดยเนื้อแท้แล้วพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่คนที่ฟังประชาชนแต่ณเวลานี้พลเอกประยุทธ์พยายามจะสร้างภาพว่าตัวเองฟังประชาชนแต่ทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์พยายามสร้างภาพว่าตัวเองฟังประชาชนมันก็เกิดเหตุการณ์คู่ขนานก็คือการจับประชาชนเดินหน้าไม่ขาดสายนะครับเมื่อคืนนี้ตลอดจนเช้าวันนี้ข่าวใหญ่ปั่นป่วนในโลกโซเชียลนั่นคือข่าวจับไม้พานุพงษ์จาดนอกจากการที่เขาไปชูป้ายว่าทำไมพลเอกประยุทธ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทะเลระยองประชาชนระยองได้อะไรเพียงแค่การชูป้ายแค่นี้ก็กลายเป็นเหตุในการจับไม้พานุพงศ์นะครับแล้วก็เอาตัวเข้ามาในแบบที่มันไม่ใช่การเอาตัวปกติแต่มันแทบจะเป็นการลากตัวครึ่งรถนะครับหลังจากนั้นวันนี้ทั้งวันตำรวจก็ ไม่ยอมให้มีการประกันจนกระทั่งในที่สุดแล้วนั้นที่ศาลเหมือนเดิมคือตำรวจจัดข้อหาหนักๆอุ้มขึ้นรถลากขึ้นรถราวกับคนเหล่านี้เป็นนักโทษคดีอาชญากรแต่เมื่อไปถึงศาลศาลก็ให้ประกันนะครับเช่นเดียวกับกรณีของอานนท์นำพาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาที่วันเดียวกันนี้พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อลอยหน้าลอยตานะครับจะบอกว่าเป็นพินอคคิโอก็เกรงใจแต่ความเป็นจริงมันเหมือนเป็นแบบนั้นนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์แถลงว่าไม่เคยคุกคามใครไม่เคยรังแกใครไม่เคยไม่ฟังใครไม่เคยส่งใครไปไล่ล่านักเรียนนักศึกษาหรือคนที่เห็นแตกต่างทางการเมืองแล้ววันนี้เอาอีกแล้วนะครับงัดมุกกล่าวหาประชาชนอีกแล้วบอกว่าตัวเองไม่เคยสกัดการเข้าถึงของนักเรียนนักศึกษาเปิดกว้างให้นักเรียนนักศึกษาแสดงความเห็นได้แต่นักเรียนนักศึกษาคนเห็นต่างกับพลเอกประยุทธ์ต่างหากที่ด่าคนซึ่งจะฟังพลเอกประยุทธ์วันนี้มีข้อหาใหม่ซึ่งพลเอกประยุทธ์ด่านักเรียนนักศึกษาประชาชนอีกแล้วนะครับนั่นก็คือนักเรียนนักศึกษาห้ามคนอื่นฟังประยุทธ์จันทร์โอชาเดี๋ยวคุยกันต่อในรายการครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สถานการณ์การเมืองเรื่องการดำเนินคดีคนเห็นต่างเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้เรื่องใหญ่ตอนกลางคืนคือการจับไม้ภานุพงษ์จาดนอกจากการประท้วงพลเอกประยุทธ์ที่จังหวัดระยองเพียงเพราะชูป้ายว่าไม่ควรมีการสร้างเออมีการถมนะครับที่ที่ระยองหนึ่งร้อยไร่แล้วถามต่อไปว่าประชาชนได้อะไรหลังจากนั้นไม้ถูกจับไปวุ่นวายสับสนสถานการณ์หน้าสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเกือบจะมีการประทะกันระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดันกันไปดันกันมาเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์กลายเป็นเงื่อนไขของการสร้างความขัดแย้งแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนซึ่งเห็นต่างกับพลเอกประยุทธ์เผชิญสถานการณ์ของการถูกยัดคดีอย่างต่อเนื่องนะครับต้องย้ำนะครับว่าการจับไม้ภานุพงศ์เมื่อวานนี้นั้นเป็นการจับตามหมายของการชุมนุมวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับซึ่งก็เป็นการจับของการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในพื้นที่ที่เรียกว่าลานพญานาคนะครับจัดกิจกรรมซึ่งเรียกว่าธรรมศาสตร์แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดเพราะฉะนั้นการจับไม้เป็นสัญลักษณ์ว่าหลังจากนี้จะเกิดการจับนักศึกษานักเรียนนะครับรวมทั้งผู้แทนนิสิตจากมหาวิทยาลัยอื่นๆที่ขึ้นปราศัยที่เวทีลานพญานาคด้วยนะครับการจับกุมไม่จบสิ้นลงสำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อให้พลเอกประยุทธ์จะอ้างว่าตัวเองรับฟังความเห็นอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ในที่สุดแล้วนั้นมีการให้การประกันตัวไปนะครับแต่เมื่อมีการจับไม้ภานุพงศ์หลังจากนั้นจะนำไปสู่การจับคนอื่นนะครับและที่ต้องจับตามองต่อไปนะครับไล่ทำลายของขบวนการชุมนุมใหญ่ๆกลุ่มที่ชุมนุมเยาวชนปลดแอก สิบแปด กรกฎาคมถูกจับไปแล้วทนายอานนท์ชุมนุมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับถูกขังไปแล้วได้รับการประกันในภายหลัง สิบ ธันวาคมกลุ่มชุมนุมธรรมศาสตร์โดนดำเนินคดีแล้วหลังจากนั้นการชุมนุมครั้งใหญ่ สิบหก สิงหานะครับโหมดของการไล่ล่าเอาผิดการชุมนุม สิบหก สิงหา น่าจะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้และต้องจับตามองนะครับว่าในการชุมนุม สิบหก สิงหานั้นคนร่วมชุมนุมมากขึ้นมีกลุ่ม แอล จี บี ที ขึ้นไปแสดงความเห็นมีตัวแทนเยาวชนปัตตานีขึ้นไปแสดงความเห็นมีตัวแทนชาวบ้านที่เดือดร้อนจากปัญหาจะนะการสร้างเขื่อนการสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นไปแสดงความเห็นมีตัวแทนผู้ใช้แรงงานขึ้นไปแสดงความเห็นรัฐบาลจะจับผู้นำแรงงานจะจับผู้นำชาวบ้านจากจะนะจะจับผู้นำเยาวชนปัตตานีจะจับนักร้องวัยรุ่นอย่างเอมมี่บอททอมบลูจะจับ Rap Against Dictatorship จะจับใครอีกบ้างนี่คือสถานการณ์ใหม่ซึ่งรัฐบาลนั้นเดินหน้าไล่ล่าเดินหน้าจับกุมประชาชนต่อไปและเป็นสถานการณ์ที่ ยิ่งนานภาวะของความตึงเครียดทางการเมืองจะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรัฐบาลพยายามจะสื่อสารว่าตัวเองฟังคนรุ่นใหม่พลเอกประยุทธ์พยายามจะสื่อสารตัวเองว่าฟังคนรุ่นใหม่แต่ทุกครั้งที่มีการจับกลุ่มคนจับคือคนของรัฐบาลตำรวจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่เคยมีการสั่งการว่าไม่ให้มีการจับกลุ่มประชาชนการตรวจประชาชนถึงบ้านลุกรานประชาชนถึงครอบครัวเกิดขึ้นแม้แต่เด็กมัธยมส่วนพรรคการเมืองที่ สนใจประชาชนมีแต่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับใช้ตำแหน่งสสประกันอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสถานการณ์ทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ที่ยิ่งนานจะยิ่งทำให้ประชาชนเกลียดรัฐบาลนักศึกษาจะหันหลังให้รัฐบาลและจะสนับสนุนฝ่ายค้านมากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดนะครับไผ่ดาวดินออกมาประกาศแล้วว่านักศึกษาอีสานจะบุกกรุงเทพชุมนุมค้างคืนครั้งแรกแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับฟังบรรยากาศเมื่อคืนและฟังคำประกาศไผ่ดาวดินถึงการเตรียมชุมนุมที่กรุงเทพม็อบค้างคืน ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไผ่นะครับจตุพัฒน์พรักษาซึ่ง วันนี้ก็ได้รับหมายนะครับ ได้รับหมายเรียกให้ไปรายงานตัวครับในวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับวันที่ ยี่สิบแปด ที่ไปรายงานตัวที่สน.สำราญราษฎร์นะครับผมรู้สึกว่า เรารณรงค์ให้ ยกเลิกการข่มขู่คุกคามประชาชนแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือการข่มขู่คุกคามประชาชนนะครับ ผมคิดว่าถ้า การต่อสู้เรียกร้องของเราเพื่อการคุกคามแล้วนี่คือการคือสัญลักษณ์ของการคุกคามประชาชนนะครับ ผมจะเผาอันนี้ครับผม ของคือไม่ ถ้านี่คือสัญลักษณ์ของความกลัวนี่คือสัญลักษณ์ของการกดขี่นี่คือสัญลักษณ์ของการคุกคามพวกเราบอกไว้เลยนะครับว่าพวกเราไม่กลัวนะครับ ไม่สนใจนะครับแล้วก็ ยิ่งคุณทำให้เราโกรธอย่างนี้นะครับเราจะไม่ได้หยุดแค่นี้ที่จริงพวกเราจะรอให้มากกว่านี้มีความอดทนมากกว่านี้แต่ณวันนี้พวกเราจะไม่ทนแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวพวกเราจะบุกกรุงเทพ เอาพร้อมยังหนึ่งสองสาม กางเต็นท์นอนม็อบสองวันหนึ่งคืนยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเราจะเคลื่อนขบวนไปที่สน.สำราญราษฎร์แล้วเจอกันครับอีสานจะบุกกรุงเทพครับผมปั๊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 ม ปิด
นี่คือท่าทีล่าสุดของนักศึกษานะครับแน่นอนว่าในสถานการณ์ยุคนี้นักศึกษาแต่ละกลุ่มเคลื่อนไหวแบบเป็นเอกเทศแต่ว่าเมื่อมีการชุมนุมต่อให้เป็นเอกเทศนั้นการชุมนุมของนักศึกษากลุ่มหนึ่งทุกครั้งจะมีนักศึกษาที่อื่นซึ่งไม่ได้เป็นคนประกาศมาร่วมสนับสนุนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นการชุมนุมของไผ่ดาวดินต้องจับตามองนะครับเพราะว่าไผ่ดาวดินอาจจะเคยถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาร้ายแรงหลังปี ห้าเจ็ด แต่ว่าณเวลานี้ไผ่คือสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมมาตลอดห้าปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกนะครับไผ่ดาวดินประกาศแล้วว่าจะนำคนอีสานชุมนุมค้างคืน ยี่สิบแปด สิงหากลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่นะครับรายการ Overview ทางเพจ VoiceTV Overview YouTube VoiceTV Website voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆครับสวัสดีครับ
นายกบอกว่าแนะนำให้ไปเลี้ยงปลาเราคิดว่าไง
มาสร้างว่าแต่เนาะ <laughs> มันเป็นคำแบบว่าทำไมพูดอย่างนี้วะ
เลี้ยงปลาเราก็เลี้ยงอยู่ก่อนนั้นเนี่ยน้ำมาปลากินหมดน้ำลดปลาหายหมดแล้ว
มาสร้างว่าแค่น้อนี่บ่คนที่เคยหักกัน